สำบายดีพี่น้องพ่อยุทธพ่อยุทธนอนปานใดก็แม่ติ่งก็กวน
อิหยัง
เป็นได้เฒ่าซื่นไปเดี๋ยวนี้
นอนอยู่
ว่าสิถามเรื่องลูกสาวซั้นดอก
ลูกสาวใด
ลูกสาวรักสาวแพงพ่อยุทธนี่ล่ะ
สาวใด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อีหล่าใด
ละอุ๋งอิ๋ง
เอ้า อันอีหล่า
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเออก็
อุ๋งอิ๋งอีหล่าชมพู่เนาะอีพ่อก็มี ลูกสาวจั่งซี้เนาะ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพียง
แต่สิหลับหั้นแหล้ว
เป็นจั่งใด
อิหยังว่าเป็นจั่งใดเป็นหยัง ถามเรื่องหยังว่ามา
ว่าสิถามพ่อยุทธ อั่น ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาทีแรกเลย
เป็นหยัง มาทีแรกก็หน้าคือแบ้นี่แหล้ว
บ่แม่นว่าเป็นหยัง
อิหยังเพิ่นว่าหยังเกาะมื้อวานนี้
หึ
เพิ่นว่าหยังเกาะเพิ่นเบิ่งรูปอิหยังเพิ่นก็ โอ้ หล้าก็ผู้ร้ายอีหลีตั่ว
เพิ่นเพิ่นเบิ่งอันนี้ล่ะ อิหยังเขาเอิ้นอิหยังเกาะ เปิดอิหยังเกาะ เปิดซาวอันนี้แหม
อืม
เปิดซาวเพิ่นเลยส่องเบิ่ง โอ๊ย
อืม
หล้าแต่กี้ก็ดำอีหลีล่ะเนาะ ดังก็
บ่ว่าแต่ดำดอก ดำแม่แม่แหล้ว
ดังก็แม่แม่เทิงดำ
อืม
โอ๊ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้หล้าบ่ดำแล้ว หล้าเป็นสาวแล้วขาวแล้วสวยเพิ่นว่า
โอ๊ย
สวยแล้วเพิ่นว่า
จักไผว่า
เพิ่นฮอดฟ้อนท่าอันนั้นพู้นเดะ
หาหยัง
ท่าอันอิหยังเกาะ นางอิหยังเกาะที่ อั่น พี่ปันปันแหม
นางอัปสรา
เออ
ศรีสะเกษ
อืมเฮ็ดจั่งใดก็งามคือเก่า
อ๋ออันนี้ รถแก่หยังนี่
รดน้ำ เพิ่นเอาน้ำมาเติม
รถน้ำเติมนี่รถเทขี้ติ
อ้า ติ
รถดูดซ่วมตั่วนี่
ว่าแม่นเอาน้ำมาเติมห้องน้ำ
บ่ อันนี้รถดูดซ่วมมาจอดทางข้าง
ว่าสิถาม ความรู้สึกพ่อยุทธทีแรกทีแรก อุ๋งอิ๋งมาทีแรก ช่องนั้นช่องนี้ก็ไปถ่าย
อืม
บัดนี้ก็ลูกสาวรุ่งอรุณรึ FC หลายหลายคนเพิ่นก็ว่าพ่อยุทธไปถ่ายแม่ พ่อยุทธไปถ่ายแม่ ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งแม่
อืม
ไปถ่ายแม่ผู้นั้นก็บอกไปถ่ายยอดวิวหลายเด้อยอดวิวอย่างต่ำน่ะ
อืม
บ่หลุดก็ห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
FC ก็ อั่น โทรมาลูกสาวรุ่งอรุณแม่นแท้รุ่งอรุณ
อืม
พ่อไปถ่ายเลยพ่อไปถ่ายเลย ยอดวิวหลายเด้อ แต่ว่ามีพ่อยุทธล่ะบ่ไปถ่ายเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายอยากถามความรู้สึก
ก็สิไปถ่ายจั่งใดแหล้วบ่ลึงกับนางเนาะ
อ้าวก็บ่มีผู้ลึงเดะล่ะเฒ่า
แล้วพ่อยุทธก็เป็นคน
บ่ได้
อึมซึมบ่ได้สะอี้สะออนกับไผ คนบ่สะอีสะออนกับไผเป็นคนบ่ยินดียินร้ายกับไผแหมก็เลยซื่อซื่ออยู่ตอนนั้น
บ่ได้ บ่ได้สะอื้นทื่นท่วงกับไผบ่
อือบ่ บ่เคยสะอื้นตื้นทวนกับศิลปินในโจกโลกนี้พ่อยุทธบ่เคยปลื้มจักเที่ย
อืมว่าเด็กน้อยผู้ใดเข้ามาก็
ก็ซื่อซื่อ
เป็นซื่อๆบ่มีอิหยังเกิดขึ้นจั่งซี้บ่
แม่น ไปถ่ายหยังบ่ บ่มีหยังเกิดขึ้นก็เลยซื่อซื่อก็เลยบ่ไป แต่ว่าใจแท้แท้ก็อยากไปอยู่แล้ววะ
คือบ่ไป
จัก มันหั้งไว้หยิ่งในศักดิ์ศรีเนาะ
นี่ยังไม่อีก
ได้หยังมาอีกทางนี้
นี่มึงนะ
แม่นหยังอีกนี่ก็ได้นั่นแม่นหยังอีกบัดนี้
นั่งนะ
เอ้าไสล่ะตังน้อยนี่อยู่ไส
บ่บ่ข่อยอยากเบียดข่อยอยากเฟียเกิดมาชาติหน้าข่อยข่อยเป็นเกิดเป็นนั่นดอก
เป็นหยังหน่อไม้
เป็นเห็ดโลด
นั่น
หน่อไม้ตัวแหย่ขึ้นมาซิง
เป็นเห็ดโลด
ตัวคำที่ว่าหมอยกับโพดกับบ่คือนะ
โอ
สิบักกอกทางเรียบค้นลงได้จักบาทนี่
ย อันเว้าขึ้นแต่ละคำนี่เนาะ
ข้าวโพดข้าวโพด
มีหยังได้หยังมา
คันบ่อันเว้าเรื่องลามกก็สิเป็นไปบ่ได้ล่ะ
บ่คนละปีเนาะเบิ่งแต่นี่เพียงนี่คันจ่อหัวมานี่เหี่ยวได้บ่ตัวนี้ จ่อนี่ว่า
นี่ล่ะมันมีมีโครงการอยู่เด้
มันกันหยัง
ที่บ้านผมมีผีแม่หม้าย
อืม
มีผีแม่หม้ายบัดนี้เขาเจ้ามีแต่ลัทธิข้อยแม่นบ่
เออ โอ้เจ้าเลยหามาหิ้วบ่ได้
หามางิ้ว
บัดนี้เจ้าเลยไปนอนขวางอยู่ประตูบ้านติ
น้อยว่า จ่อเลยบัดน่ะ
เออ นั่งอยู่จั่งซี้
อืมบัดนี้เอาชิ้นเอาชิ้นแดงเมียบัดนี้บ่
ใส่นี่ใส่แอว
ใส่แอว
ผูกใส่แอวโอ๊ยอัปปีคักเนาะคนเนาะคนอัปปีสิกะบัน
ถามว่าบ่ต้อง บ่ต้องว่าอับปีหรอกถามว่าคิดได้จั่งใดอะนะไปกินๆเอามาฝาก
อืม
กินหยัง
มันส้ม
แม่นอิหยังนั่นน่ะ
ซื้อส้มมาฝาก
ซื้อหม่ำซื้อแหนมบ่
อืม
แม่น
รึไส้กรอก
ไส้กรอก
จัก
มันก็มีแต่ข้าวมันก็เลยบ่แซ่บ
เอาสมัยซุมื้อนี้บ่มีดอกไส้กรอกแท้มีแต่ไส้กรอกข้าวล่ะ
นอกจากซื้อไส้กรอกอีหลี อีหลีหม่ำจั่งซี้จั่งสิมีแต่เนื้อ
แม่น
เออคือมาเมืองคนคืออยู่
อืม
หม่ำสามหมอ
แต่หมอเออบ่ผิด
หม่ำสามหมอหม่ำบางคนบ่ค่อยนั่นดอก
จั่งแซ่บ
ฝากผ่านไปทางนี้นะ
เขียวหอม เขียวหอมหวานนี่เด้เนาะ
อืม
แม่นบ่
แม่นหม่ำสามหมอก็เป็นบางร้านเดะ
อืม
บ่ได้ซุร้านเดะ
มันมีอยู่ร้านหนึ่งเนาะ
แม่นซุมนี้สิซื้อร้านประจำ
มันบ่แต่ไม่ใช่อีกนะ
จั่งซั้นแหล้ว
จั่งซั้นแหล้ว กับได้รูป เอ่อ เหรียญของหลวงพ่อ หลวงปู่ศรี
กำลังเว้าพื้นลูกสาวดีๆก็มาขัดเอาเว้าไปนำกันล่ะบัดนี้เอ้า
เราไปนำกัน
อ๋อ
ถามเรื่องถามพ่อยุทธเรื่องอุ๋งอิ๋งว่ามาที่แรกพ่อยุทธเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งเป็นหยัง
เอาเรื่องอุ๋งอิ๋ง โอ้ยก็ บ่อยากไปถ่ายเด็กเล็กเด็กน้อย มันหาว่าเราไปเล่นนำเด็กเล็กน้อยอีกล่ะซั้นดอกเลยบ่อยากไปแต่ว่าก็อดใจบ่ได้ก็เลยได้ไปถ่ายปรากฏว่าคลิปแรก คนเบิ่งเท่าใดเกาะ
แปดหมื่น
80,000
เนาะ
มื้อแรกอีหลีเด้เกดคลิปแรกอีกต่างหาก
ถ่ายมื้อแรก อืม จากคลิปเพิ่นมีตั้งแต่หลักร้อยเดะ
อืม
ถ่ายองค์หญิงคลิปนั้น 80,000 มื้อเดียว
พอหยุดบ่ไปถ่ายอีกต่างหากฉันได้ไปถ่าย
ว้า
บัดนี้แปด
เจ้าก็นี่รู้จักนิสัยข้อยอ้ายข้อยอยู่นำกันมาคือข้อยบ่
แปด แปดแปดหมื่นปึ๊บนี่คลิปแรก
แม่น
แต่มาเบิ่งปั๊บคือคลิปแบบใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับ
ว้ายตุ้มต่ำๆแล้วบัดนี้นี่
ป๊าดพู้นแหล้ว
ไปถ่ายบัดนี้ถ่ายบัดนี้คนเบิ่งมีแต่แสนอัปแสน
หลักแสนเลย
มันบัดนี้มันเด้บัดเนี่ย
มันตั่วเนาะ
มันแล้วบัดนี้
อืม
บ่คือบ่คือเสี่ยวข้อย
อืม
นักดนตรีนี่ล่ะ
อืม
บักหลีถ่ายไปคนเบิ่ง205คน
เอ้า มัน205คนเนี่ยของข้อยอยู่นี่เบิ่งอยู่นี่คนเบิ่ง60คน70คนก็มีเดะก็จำเป็นล่ะหม้องหั้นน่ะ
เอาเอาเอามาเปิดเปิดฝากพี่น้องดู
205คนดีใจเด้อืม
แม่น
บัดนี้ผู้ติดตามหลายปานใดเพื่อนนั่นกู้คน
อืม
ตอนนี้กำลังกำลังกำลังติดตามเริ่มแล้วเริ่มก็ได้ 34คน
อืม อืม ค่อยเป็นค่อยไปว่าติ
นว่าเลยถามพออยู่ว่าเป็นหยังคือบ่ไปไทยอุ้งอิงเป็นหยังเป็นหยัง
นี่ฝากช่องนี้นำเด้อพี่น้องเด้อนี่ๆๆ
ความรู้สึกน่ะ
ไปช่องใหม่อีกแล้วบ่
เห็นบ่นี่
ผ่อนเสียงลงแหน่เถอะ
นี่ 80จั่งซี้ นี่160จั่งซี้69จั่งซี้ฝากพี่น้องกดติดตามช่อง
เอาเอามานี่แม่ละเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอ่อ
ช่องหยังล่ะชื่อช่องหยัง
ชื่อช่องว่าช่องพ่อยุทธเมตติง Channel
อืมช่องใหม่
แม่น
บ่แม่นช่องใหม่ช่องเก่าล่ะ
บ่ช่องเก่าช่องแรกแรกพ่อยุทธเลยเดะ
อืม
ช่องที่แรกๆเลยนี่
เฮ็ดขึ้นที่แรกเลยล่ะ
ฝากกดติดตามพี่น้องกดไลก์กดแชร์นำพ่อยุทธก็สิพยายามลงคลิปมาให้พี่น้องหาสิเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
อืม
เฮ็ดขึ้นมาเฮ็ดเป็น ยังบ่ทันมีอิหยังดอก ยังบ่ทันได้เป็น อุ้งเป็นหยังเป็นหยังดอกพี่น้อง นี่ก็มีคนเบิ่ง 60คน 70 คนจั่งซี้แหม
อยากให้มีคนติดตามหลายบ่ครับ
แบบใดครับ
ผมมีเทคนิคอยู่เดะ
อิหยัง
ก็คือปล่อยเงินกู้
ก็ว่าไป
บ่ว่าแต่
ดอกร้อยละ30ไหม
บ่ว่าแต่ผู้ติดตามน่ะตำรวจก็ตามเจ้าอะ
เอ้
อืม
ย
สิว่าข้อยมันมาหยังมาบักไร้สาระสิว่าอีก
แม่นบ่
อืมคือ
บ่นั่นดอก นี่เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งจั่งซี้ล่ะมีคนเบิ่ง300เห็นบ่น่ะหมดปีหมดชาติ
แต่ว่าอีหลีเด้ไอ้เก๋ถ่ายอุ้งอิงคลิปแรกแรกคนเบิ่งเจ็ดแปดหมื่นบัดนี้
อืมแม่น
ตื่นมื้อเช้ามาแสนกว่า
อืมลูกอยู่เรือน เด็กๆอยู่เรือนนี่ตัวละ 8,000
เสียบ่
แม่นตัวใด
นี่เด้แม่มันนอนอยู่นี่
ร้อยบ่
โตเกียวฮะ
ร้อยบ่
ร้อยแล้วเนาะเลือด100%แล้วเนาะ
เริ่มนิ่งอยู่
อืม
เท่าใดน่ะ
คอกนี้ได้เงินเท่าใดก็เท่า อันนี้ได้เงิน50,000กว่า
โอ้เกิดชาติหน้ากูคือเป็นหมาพันมึงเด้อ
เกิดเป็นหมาก็สิใช้ดึกก็เจ้าของพู้นแหล้วจั่งสิได้ใช้เจ้าของหมาพู้นแหล้ว
เออฉันว่าเป็นซั่นน่ะ
อืม
หมาก็สิได้ใช้เด้อ
แม่น
ก็สิถูกเขาขายจักสิขายไปอยู่ไสแล้วบัด
หมานี่ก็พันธุ์ใดบุพันธุ์อยู่เรือน อั่น อุ๋งอิ๋งรึใดบุ พันธุ์อีสี
บ่ต้องอีซีดอกพันบักไอ้บักอิหยังก็บ่น่ะมาเลี้ยงอยู่นี่บักตัวด่างๆแหม
ก็นั่นล่ะอีสี
เลยสิมาต้นน้ำ
เออก็นั่น
มาเออนั่นล่ะ
อีซีบ่
วิสีเออ
สีนั่นล่ะชื่อมันชื่ออีสี
อืม
มันชื่ออีสี แน่จั่งซั้นแหล้วผู้ใดนั่นน่ะ
จิกแล้ว
จิกแล้ว นั่น
บ่แม่น
เงิน
คือสิเว้าเว้าหลังไมค์ให้ฟัง
อืม เอาเว้านี่ล่ะเว้าถ่ายคลิปแล้วแม่ยายแขกกำลังเบิ่งอยู่นี่
ครับบ่บ่บ่คือ
เออ
ตอนนี้น้องเขาโทรมาว่าอยากให้ช่วยแหน่
ฮ้วย ช่วยอิหยังล่ะ
อือตอนนี้เขา
ปล่อยเงินกู้ติ
เดือดร้อนทางพุ่นบ่รู้บ่รู้จักกับผมดอก
อืม เอ้า
ว่าอยากเฮ็ดงานนำเนี่ย
โอ
เพราะว่า
้
แฟนทีมเลี้ยงลูก
ฮ้วย มันมาสูตรใดน้อบัดนี้เนาะ
ก็ยังว่านี่แหละ
คันว่าแฟนถิ้มไปเลี้ยงลูกช่วยแหน่เด้อว่าซั้นก็ถนัดเก๋แล้วครับ
บ่บ่บ่ผมสิอ่าน
แม่นบ่ อืม เนี่ย อืม
เคยมา
อ๋อ ก็เลยเป็นคนที่ เอ่อ อยากช่วยเหลือประชาชนจักหน่อยหนึ่ง
มันบ่แม่นดอกเจ้าของบ่มีสิเฮ็ดกินนั่นน่ะอืม
โอ้ย
เอ้า เว้าไปตั่วเนาะ เจ้าก็ถามมาติล่ะเฒ่า
เออ
ข้อยก็สิเว้าสู่ฟังตั่ว
เว้าให้มันจบคลิปกับพี่น้องกันนี่จั่ง
ฮะ
อันนี่จั่งอันออันนี้จั่งนี่
นั่นล่ะ ก็เลยไป ก็เลยไปถ่าย ถ่ายแล้ว เออ พี่น้องก็คือจั่งเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งก็ถ่ายมานางก็ นางก็มาเล่นนำจากหั้นมานางก็มาเล่นนำบัดทีนี้ แต่กี้นางก็บ่ค่อยมาเนาะ หลังหลังมาก็มาเล่นนำซุมื้อ ค่ำมาซั้นมาแล้วเดะนี้ สิมานอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
แค่นี้ นิด นิดหน่อยเนาะ
เออ มานอนเล่นมาหาแนวสู่กันอยู่กันกินแต่ละมื้อ บรรยากาศก็อบอุ่นซั้นตั่ว
เป็นครอบครัวเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ไทเอ่อซุม แม่นไทสาวน้อยที่เคยเงียบเหงาอยู่ก็มาหากันตุ้มโฮมกันโดดซี้เนาะ
ก็
พ่ออั่นคลิปขึ้นแสนแล้วเว้ยแล่นตำกันแล้วบัดนี้
แล่นตาม
เออ
ถ่ายอุ๋งอิ๋งซั้นตั่วบัดทีนี้
ไทยอุ๋งอิ๋งเนี่ยแล่นตำกันเลยล่ะ
เออแล่นตำกัน ช่องทุกช่องลงมีแต่แสนอัปแสนอัปแสนอัปเท่านั้น
นี่แต่แสนนี่เป็นตาเงิดบ่
คัน คันแม่นเจ้ามาตอนนั้นอ้ายเอ้ย เจ้าก็สิมีช่องนั้นคือกัน
เป็นตาเงิดบ่ไอ้เก๋เจ้าเงิดบ่
เงียบ
อืม นี่ล่ะว่าอีนางน้อยเป็นตาหงึดน่ะ คันแปลเป็นภาษากลางว่าหยัง
อิหยังก็พูด
อีนางน้อยเป็นตาหงึด
อ๋อไอ้ไอ้ก็น่าเหลือเหลือเหลือเชื่อมาก
หือ
เหลือเชื่อ
อืม
อืม
นางน้อยเป็นตาหงึดนี่ว่าติ
เออให้น้องคนเนี้ยเหลือเชื่อภาษาไทย
แม่น
เก่งบ่
อีเด็กน้อย
อีนางน้อยก็สาวน้อยติ เป็นตาหงึดก็มหัศจรรย์
อืม
สาวน้อยมหัศจรรย์ แต่กี้สาวน้อยมหัศจรรย์แต้มแต้มติด ซุมื้อนี้ต้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับบ่มีผู้ใดเกินอุ๋งอิ๋งแล้ว แต่กี้อีนางน้อยเป็นตาหงึดนี่โฆษณาอยู่แถวฝั่งลาวพู้นน่ะ มื้อแลงน่ะ
อืม
มื้อแลงอีนางน้อยเป็นตาหงึดแต้มแต้มติด
โอ้
บัดทีนี้ แต่นี่ ทีนี้ผู้ใดออกไปนี่คือกัน
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
พี่น้องผู้ใดก็มาว่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
บ่ได้สาระปานใดพี่น้องเพราะบักอันนี้มา